สวัสดีค่ะชีวิตดีดีที่นี่ UK มาวันนี้ดาจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีอ่าคือ fig ที่ดาปลูกนะคะว่าบางคนก็ถามว่ากินยังไง กินอันดับแรกนะคะเพื่อนๆอย่างนี้ใช่ไหมคะดาล้างแล้วเนาะนี่ กินอย่างนี้เลยค่ะ อือหือ เนื้อมันอุยุอุยุเพื่อนๆทีนี้เราก็มาดูวิธีหนึ่งว่ากินยังไงนะคะ กินแบบนี้ค่ะ ดาล้างแล้วดาหั่น หั่นเสร็จปุ๊บเราใส่บลูชีสนะคะ กับไอ้ soft cheese ชีสอะไรก็ได้ แต่ว่าดาแนะนำว่าให้เป็น ชีสที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่อนโยนนิดนึงค่ะ ถ้า strong จะไม่เข้า แล้วหลังจากนั้นนะคะ ดาจะใส่ black pepper ค่ะ ตามด้วย honey ค่ะเพื่อนๆไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่า fig เขาหวานอยู่ thyme leaf นะคะ นิดหน่อยเพื่อให้มี nut ค่ะเพื่อนๆ ใส่ไปเลยค่ะ จากนั้น เราก็มัมเลยค่ะเพื่อนๆเราก็มัมเลยค่ะเนี่ย อร่อยเพื่อนๆ ถ้าดาแนะนำก็คือว่า soft cheese แต่ blue cheese แต่ว่า soft cheese นะคะไม่ strong นะยังยังอย่างเงี้ย เอาไปทำกันนะคะ สูตรหนึ่งก็คือ rub Parma ham แต่วันนี้ดาไม่มี Parma ham ดาเดี๋ยววันหลังเราจะมาทำให้ดู แต่ก็คือเอาแค่ rub Parma ham แล้วก็ honey แล้วก็ nut จบค่ะเหมือนกันคล้ายๆกัน แต่วันนี้ดามีชีสดาก็เลยใส่ชีสนะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย